พลตรีสุฤทธิ์สุขชุ่มผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ สิบเอ็ด
กับผมพลตรีสุฤทธิ์สุขชุ่ม ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ สิบเอ็ด มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน และคณะได้มาตรวจเยี่ยมการเรียกพลเพื่อฝึกและตรวจสอบวิชาทหาร ผมจะขออนุญาตให้เสนาธิการกองพลทหารราบที่ สิบเอ็ด
ผมพันเอกเรืองศักดิ์แก่นกำจรปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อย ฝึกตามที่กองพลมอบหมายนี้ ฝึกจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นาย
ภาพถ่ายครับ
อื่นก็ต้องขอขอบคุณทางท่านผู้บัญชาการกองพลนะครับ แล้วก็ น้องๆนายทหารทุกคนที่รับผิดชอบในเรื่องของการฝึกรักษาดินแดน ก็มีตั้งแต่กองพลลงมา
สี่ ในการปฏิบัติการเข้า
เป็นเป็นตั้งรับเร่งด่วนได้
การเข้าตีครับคือต้องทำการรับเร่งด่วนครับ
อะไรแบบนี้แล้วมีช่องทางเข้าไปไม่เอาออกอะไรเงี้ย ซ้ายมือผมเนี่ยข้างหลังได้ยินไหมขอใช้ชื่อย่อกำลังพลสำรอง รบ การมีเงินเดือนเนี่ยมันดีกว่า โอกาสใช้ ครับก็ ไปขอบคุณนะขอบคุณกำลังพลสำรองทุกคนนะขอบคุณครู